สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่ขอนแก่น เรื่องราวในวันนี้เราจะนำเสนอชีวิตของคุณตาสุพีสมทอง ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเป็นปราชญ์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการรักษาโรคด้วยยาสมุนไพร ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านโคกทาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น การรักษาโรคด้วยยาสมุนไพร จะต้องมีการร่ำเรียนวิชารักษาอยู่หลายปี จนกว่าจะสามารถรักษาโรคต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคนทั่วไปได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร
ใจต้องทำได้สักวัน
เราไปติดตามกันเลยครับ
เกิดมาแล้วต้องทำความดี ไม่มีใครจะเห็นใครเข้าใจ ยังแน่วแน่ทำต่อไป ชีวิตไม่ยั่งยืน สุดท้ายไม่เหลืออะไร เหลือเพียงความดีให้กล่าวขาน แค่อยากจะบอกให้โลกได้
ตาเนี่ยครับเรียนวิชาสมุนไพรเนี่ยจากผู้ใดครับสมัยตาเป็นหนุ่มเนี่ยครับเรียนแต่ตาเป็นหนุ่มเลยครับ
เรียนจากปู่ชาย ปู่เสง ปู่ค่ำ ปู่ปู่ค่ำนั่นเป็นพี่ชายของ ตาเนี่ยละ ตำรายาตำราต้นไม้นั่นละ
โอ้ครับ
โรคอิหยังสมมติว่าไข้หมกไหม้สร้างเหลียง จะไปเอาน้ำเถา ปู่ค่ำอยู่อำเภอกระนวน ครับ แต่ที่ พ่อตาเนี่ยขึ้นไปอยู่พุ่น
ตำรานี่คือผู้ใดเป็นคนเขียนขึ้นครับหรือว่า
คัดน้ำ ตำราเก่าเพิ่นต้นไม้ ต้นที่เป็นบานเป็นยา
คุณตาสุภีร์ สมทอง เริ่มได้เรียนการรักษาโรคด้วยยาสมุนไพรอย่างจริงจัง เมื่อภรรยาของคุณตานั้นได้ป่วยเป็นโรคดีซ่าน จนคุณตา ต้องได้พาภรรยาไปรักษากับหมอยาสมุนไพรซึ่งเป็นพี่ชายอยู่ที่อำเภอกระนวน จากนั้นคุณตาเริ่มได้มีการเรียนรู้การรักษาโรคด้วยยาสมุนไพรอย่างจริงจัง
โลกนี้เรื่องราวเรียงราย
จนสามารถรักษาผู้คนที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านโคกทาได้
เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้น
ในการรักษาแต่ละครั้งคุณตาไม่ได้คิดเงินจากผู้ที่มารักษาเลย
ไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้อะไร คนมันเคยรู้จัก
อันนี้ คุณตาเนี่ยเป็นหมอยานะครับ
หากมองหน้า
ตอน
อ่า
ไม่รู้ใจ
นี้เวลาคุณตาสิไปหายาสมุนไพรเนี่ย
หากสิ่งที่เห็น
คุณตาเนี่ยไปหามาแต่ไสครับ
ไม่เป็นอย่างคิดมากมา
หามาจากรอดงรอบ้าน
ย
เราบ้านสมง
ก็เลยต้องหา
บ้านดงเย็น
ทาง
แต่ว่าบ้านนาสีดอง
ตามไปเจอไปด
ทุกมื้อเขาเอิ้นบ้านดงเย็น
ูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่
เป็นป่าหรือเป็นจั่งใดครับเป็นดอนหรือ
ป่าเป็นโคกเป็นนั่นเป็นนี้ละ
ยอมดิ้นรน
เป็นนาเป็นป่าเรานี่แม่นบ่ครับ
เออ
อ๋อครับ
ไปนั่งอยู่
ชีวิตนั้นมีหลายตอน
เราดงพุ่นน่ะ
ความซับซ้อนซ่อน
บอกเขาต้นนี้เป็นจั่งซั้นเด้อเขาหาเก็บให้ก็มี ไปมาบ่ไหวดอกกู เก็บมาหลายๆก็พอเซาแล้ว
เป็นเหมือนเงาตามกัน
โอ้ครับครับ เราบัดนี้คุณตาเนี่ยเวลาไปเก็บเนี่ย
เชิญคืนวันข้างใน
อันสิเลือกสมุนไพรนี่มันเลือกจั่งใดครับเนี่ยเป็นต้นแก่ต้นอ่อนเลือก
เก็บมาคิด ได้มองชีวิตเข้าใจ
เปลือกใบหรือรากหรือคุณตามีวิธีแบบ
เลยต้องหา
อ่าที่สิเลือกหรือจั่งใดครับ
บ่ บ่ได้เรียกต้นแก่ต้นอ่อน
ตามไปเจอไปดู
ว่าแต่รู้จักว่า
คุยกันให้รู้ให้
ไม้ต้นนั้นชื่อว่าซั้น
ครับผม
จะยอม
แก่ก็เอาอ่อนก็เอา
ครับผม
อ่า
แล้วเราสิไปเอาเลยนี่ได้บ่ครับเราต้องมีแบบอิหยังบ่ครับเราต้องค่อยสิไปเอา
ก็บ่มีแนวอื่นมีให้ว่าในจิตของเรา เรา ไหว้ในจิตเอาโลด
ครับมีมีเคล็ดลับในการเก็บบ่ครับเคล็ดลับจั่งซี้
เออมีเคล็ดลับในการเก็บวิธีเก็บ ว่าแต่เราอย่าเต็งเงาต้นไม้
อ๋ออย่าไปอ่าบังเงาของต้นไม้แม่นบ่ครับ
เออ ให้ต้นไม้ไม่บังเราแหม
เพราะ
เราอยู่
เป็นหยังเราจั่งอย่าไปอ่าไปบังเงาไปเต็งเงาครับเป็นความเชื่อหรือเป็นอิหยังครับ
เนี่ยความเชื่อเคล็ดลับของเราล่ะ
เป็นเคล็ดลับ
คือว่าคัน เราไปเต็ง ต้นยามัน ถือว่าเราเก่งกว่า ต้นไม้แล้วมันบ่ค่อยอยากดี
อันนี้ก็ อั่นคุณตาเนี่ยพอไปเก็บสมุนไพรมาแต่ป่าแล้วบัดนี้ อั่นเอามาไว้เรือนซี้อั่นคุณตาสิมีวิธีการเก็บรักษาจั่งใดครับให้ให้มันบ่อ่าให้มัน
บ่
คงคุณภาพอยู่นะ
เฮ็ดมาแล้วก็ จั่งนั้นผึ่งแดดคราวเดียวก็เอาเข้าห่อไว้เลย
อ๋อครับผม
แห้งอยู่กับในถุงโลด
บ่ให้มันขึ้นราขึ้นหยังเนาะครับเนาะ
ถุงยา เออ
ครับผม
เออ
เรา คือผมอยากทราบว่าไอ้ ไอ้สมัยก่อนในสมัยก่อนสมัยตาเป็นอ่าหมอยายังเป็นหนุ่มๆอยู่เนี่ย อั่นสมัยนั้นนี่คือมันมีโรคอิหยังที่มันแบบ เป็นระบาดหลายหลายครับที่มันเป็นแบบหลายหลายจนต้องใช้สมุนไพร ในการอ่ามารักษานะครับในยุคสมัยนั้นเป็นโรค ภัยอิหยังนะครับ
มันก็บ่มีหลายก็หลายอยู่ โรคไข้ หมากไม้ใหญ่ ไข้ อีสุกอีใส ไข้ อิหยังอะ ปวดหัวปวด มันก็ พวก ไข้โรค ดีซ่าน
ชีวิตนั้นมีหลายตอน
ปัจจุบันคุณตาสุภีสมทองมีอายุถึง
มีความซับซ้อนซ่อนอยู
แปดสิบห้า ปี่แล้ว ดังนั้นการออกไปเก็บยาสมุนไพร
ตั้งคำถามที่เคยอยากไปรู้ไป
ก็ไม่สามารถเก็บได้สะดวกเหมือนในสมัยที่ยังเป็นหนุ่ม
เมื่อไหร่
สมุนไพรปัจจุบันที่คุณตามีอยู่
เป็นเหมือนเงาตามกัน
เป็นสมุนไพรที่คุณตาได้เคยเก็บไว้ในสมัยที่ยังเป็นหนุ่มอยู่
เชิญคืนวันข้างใน
ซึ่งสมุนไพรบางอย่าง
ได้เก็บมาคิด
ไม่ใช่สมุนไพรที่หามาได้ง่ายๆ
ได้มองชีวิตเข้าใจ
และสมุนไพรที่มีอยู่นั้น มีบางชนิดที่ใกล้จะหมดลงแล้ว
ก็เลยต้องหา
ยาสมุนไพรที่คุณตาสุพีมีอยู่นั้นสามารถรักษาโรคได้หลากหลายชนิด
ทาง ตามไปเจอไปดู คุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น
การเก็บรักษาของคุณตาก็คือ นำสมุนไพรชนิดต่างๆ มาตากแดดให้แห้งซะก่อน
อยากเย็นจะยอมดิ้นรน
หลังจากนั้นค่อยนำยาสมุนไพรที่ได้มาใส่เก็บไว้ในถุงย่ามอย่างดี
คนคนคน อยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคน
ซึ่งเมื่อเราได้เห็นสมุนไพรของคุณตาแล้วที่มีอยู่อย่างหลากหลาย
คน
ถ้าคนธรรมดาอย่างเราเราก็ไม่รู้
เย็นว่าวกวน
ว่าจะเลือกใช้สมุนไพรตัวไหนดีในการรักษา
คนคน
ต่อไปผมก็ขอรบกวน
คน
คุณตานะครับให้ลอง อ่า สาธิตการฝนยานะครับจาก
คนคนค
สมุนไพรให้เบิ่งนะครับ
น
มีอุปกรณ์นะครับเป็น
คนคน
ขันน้ำ นะครับแล้วก็ที่ฝนยาครับนะครับมาฝนใน
คน ดานา
ฝนยานะครับ
นา นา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 
ก็จะเอาไม้จุ่มในน้ำนะครับฝนง่ายต่อการฝน
น้ำหน่อย เอายาจุ่ม
ครับผม อันนี้เป็น
เอาใส่
ตัวยามาฝนลงในน้ำเลยโอ้โห เราไม่เคยเห็นแต่เทื่อนะเห็นแต่เขาฝนใหม่ ฝนเปลือกหอยก็มีมีหลายแนว
พวกเขาไข่ออกห้อนนะ เป็นยาเย็น
เป็นสรรพคุณเย็น
อืมสรรพคุณของยา
โลกมีเรื่องราวเรียงราย
อันนี้มันสรรพคุณสีของมัน
เก็บงำความหมายซ่อน
สำหรับการจัดยาของคุณตาสุพีนะครับ
ออกไป
จะเป็นยารวม
ไม่ออกไป
ซึ่งเป็นการนำเอายาสมุนไพรหลายๆชนิดมาฝนไว้ด้วยกัน
เมื่อไหร่ คนมันเคยรู้จัก
ซึ่งแต่ละชนิดก็ขึ้นอยู่กับโรคที่จะรักษา
หากมองหน้าไม่รู้ใจ
โรคที่ คุณตาเคยรักษา มีหลากหลายชนิดเช่น
หากสิ่งที่เห็น
โรคไข้หมากไม้ใหญ่
ไม่เป็นอย่างคิดมากมา
โรคท้องร่วงและโรคดีซ่านเป็นต้น
ย ก็เลยต้องหา
อ่า
ทาง
ในฐานะที่ผมนี่เป็น
ตามไปเจอไปดู
เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับตาเนาะผมก็อยากให้
คุยกันให้รู้
ครับ
ตาเนี่ย
ให้ลึกกว่าที่
อ่าได้ฝากอิหยังถึงกับคนรุ่นใหม่นะครับถึงเยาวชนอ่ารุ่นนี้สมัยนี้ว่า อ่าอยากให้ อ่าอนุรักษ์อ่าดูแลภูมิปัญญานะครับสิ่งที่สืบทอดกันมาก็คืออ่าการยาสมุนไพรอยากให้ตาฝากถึงคนรุ่นใหม่นะครับ
อ่าเพราะว่า
ครับ
นี่นะมันสำคัญว่าคนรุ่นใหม่ก็สิอยู่ คันว่าสิเรียนพ่อตาก็จะให้ สอนให้อยู่ศิษย์ให้อยู่
ครับ
ก็ อยากได้ยามใดก็มาเอาคันว่า สมุนไพรของตานั่น ดีอยู่หรอกท่านก็
ตามไปเจอไปดู
อยากมาสืบออกมา
คุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น
เขียนเอา ตำราหาเบิ่ง
อยากเย็นจะยอมดิ้นรนคนคน
อันนี้ยาแก้นั่นเด้ออันนี้ยาแก้นี่เด้อ ไปท่านละ
ชีวิตนั้นมีหลายตอน มีความซับซ้อนซ่อนอยู่
เรื่องราวของคุณตาสุพีสมทองอาจจะไม่ได้จบเพียงแค่นี้
เคยตั้งคำถามเคยอยากจะรู้ไม่
ความเป็นปราชญ์ชาวบ้านด้านยาสมุนไพร
เมื่อไร
ที่รักษาคนมาแล้วนับไม่ถ้วนไม่ต่างจากแพทย์แผนปัจจุบัน
เป็นเหมือนเงาตามกัน
เรื่องราวของภูมิปัญญาต่างๆเหล่านี้คุณตาได้บอกว่า
เผชิญคืนวันข้างใน
ไม่อยากให้เลือนหายไปกับกาลเวลา
ได้เก็บมาคิด
อยากให้มีคนรุ่นใหม่มาสืบทอดและอนุรักษ์เอาไว้
ได้มองชีวิตเข้าใจ
เพื่อให้ลูกหลานรุ่นหลังได้รู้จักกับคำว่า
ก็เลยต้องหา
สมุนไพรไทย
หา
และในสัปดาห์หน้ารายการที่นี่ขอนแก่นจะไปที่ไหน
ตามไปเจอไปดู
อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
คุยกันให้รู้ให้ลึกว่าที่เห็น
วันนี้ รายการที่นี่ขอนแก่นหมดเวลาแล้ว
อยากเย็นจะยอมดิ้นรน
ขอลาทุกท่านณไว้ณโอกาสนี้สวัสดีครับ
คนคนคน อยากเย็นจะยอมดิ้นรน
ผมลองกินเอง นั่งนั่ง
คนคนคน อยากเย็นหรือว่าวกวน คนคนคน
อ่า นี่ก็คือ ยานะครับทั้งหมดนะครับเนาะ
คนคนคน